อ่ะนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับ ไม่เล่นลูกไม่เล่นไม่เล่นครับ ฟังนะครับ ต่อจากนี้ครูจะมี
ตามมาได้
เกมให้เล่น
เย้
นี่ครูจะมีเกมให้เล่น
โอเค
เดี๋ยวเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ
เหมือนเดิม
ครูจะมีเกมให้เล่นคือเป็นตาราง
วัดเกี่ยวด้วยไหม
อะไรนะลูก
วัดเกี่ยวด้วยไหม
วัดไม่เกี่ยว เดี๋ยวครูจะแจกให้
ง่าย
ง่ายๆง่ายๆแต่คราวนี้ต้องถูกโอเคป่ะคราวนี้ต้องถูกนะ
มันอันเก่านี่หว่า
นะเดี๋ยวแจกให้ฝั่งละสองฝั่ง นะ
เอ้ยจะเอาไหมนะ
เดี๋ยวเพิ่งแจกก่อนนะเดี๋ยวครูจะอธิบาย แบ่งกันดู
ต้องไป
เดี๋ยวแบ่งเสร็จจะช่วยกันนะครับ
นี่
คราวนี้ต้องเดินให้ถูกนะจ๊ะเดินให้ถูกนะจ๊ะ
แต่ว่าจะข้ามไป
สักครู่หนึ่งนะครับสักครู่หนึ่ง
ห้ามเลยอุปสรรคนะ
เอาฟังครูขออธิบายให้ฟังหน่อยนะครับเราจะมีที่ครูให้ก็คือมีอยู่2แผ่น สองแบบดีกว่าก็คือแบบแรกก็คือ ใบกิจกรรม นะครับ
แบบที่สอง
ใบกิจกรรมก็คือให้เรียนอ่านนะครับ
ผ่านครับ
เอาฟัง เดี๋ยวครูขออธิบายฟังครูก่อนใบนี้ก็คือกิจกรรมนะครับกิจกรรมการเดินทางของเด็กชายต้นนะครอบครัวเด็กชายต้นพาไปเที่ยว
มาไม่ได้มา
เอาฟัง
ต้น
ครับนักเรียนครับ จะคุยไหมครับมางานครูไหมครับ นะครับอันนี้คือใบ บอกว่าครอบครัวของต้นไปสถานที่ ไปสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใดก่อน1 2 3 4มีอยู่4ที่แล้วมันก็จะถึงเส้นชัย โดยที่ว่า ครูจะมี
มีหน้ากาก
นะครับ ครูจะมีใบนี้ให้ ฟังครับนักเรียนทุกคนครูจะมีใบนี้ให้ นะ ใบนี้ให้ ลองให้เรียนลองเขียน
ช่วยกันทำ
ช่วยกันทำเป็นกลุ่มครับแต่ครูจะให้ไป2ใบ ใบหนึ่งเอาไว้ทดลองเขียนส่วนอีกใบหนึ่งเอาไว้ส่งครูเข้าใจไหมครับ อีกใบหนึ่งเอาไว้ทดลองเขียน อีกใบหนึ่งเขียนส่งครู เข้าใจไหมให้2ใบช่วยกันคิดในกลุ่มลูก
กันเลยวางคนละคู่
ทำหน้างง
ไปตรงนี้ก่อน
ใบหนึ่งให้ทดลองเขียนส่วนอีกใบหนึ่งให้ ทำส่ง
เอาไว้
ใช่ถูกต้อง
สำหรับคน
ก็คือเอาให้ลองเขียน หนึ่งแผ่นและอีกหนึ่งแผ่นให้นักเรียนช่วยกัน
อะไรบ้าง
คิด
ชื่อเด็กหญิงเวนจา
อ่ะ
เด็กตัวอะไรบ้างเด็กของแกนี่ไง
ตองครับตองฟังครูกลุ่มอื่นฟังครูด้วยลูก
ฟังก่อนฟังก่อน
ฟังก่อนนะครับ ฟังครูแป๊บนึงลูก
ไม่เขียนเด็กหญิง
นักเรียนครับ เอาฟัง ใบนี้จะมีครูจะให้ไป2ใบใช่ไหมใบหนึ่งคือให้นักเรียนลองเขียน เดินทางเนี่ยว่าเราไปตำแหน่งไหนบ้างส่วนอันที่อีกใบหนึ่ง
ถูกไหม
เขียนชื่อชั้นเลขที่ของแต่ละคนลงไป
อันนี้สำรอง
แล้วก็ทำมาส่งครู
ไม่อันนี้ใช้สำรอง
โอเคไหมครับ
ใบนี้เป็น
ทุกคนครับยังไม่ฟังไม่ตอบครูเลย
ช่วยกันทำไงช่วยกันเขียน
ตองนั่งที่ก่อนลูก
แล้วก็เดี๋ยวใบนั้นเป็นใบทดลองใบนี้เป็นใบทดลอง
นั่งที่ก่อน อ่ะ โดยที่
อันนี้เป็นใบส่งครู
นั่นแหละครับโดยที่ครูอยากจะบอกว่ามีสถานที่สี่สถานที่นะที่ครูต้อง ให้ไปนะครับอ่ะต่อไป มาอธิบายตารางกันก่อน ได้เลยครับตารางถ้านักเรียนเจออุปสรรคก็คือ พวก
ห้ามชน
ห้ามชนเจออุปสรรคคำว่า stop หรืออุปสรรคที่เป็นพวกที่มันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะห้ามผ่านโดยเด็ดขาด
ทุเรียนก็ไม่ได้
ทุเรียนก็ไม่ได้ถูกต้องครับ
ไม่ใช่
เดี๋ยว มี อะไรนะครับมีนาว่าไงนะ
ไม่ใช่ นี่ลองอ่านดูก่อน
ไม่ครับครูให้2ใบใช่ไหมใบหนึ่งอ่ะให้ลองเขียน ลองเดินส่วนอีกใบหนึ่ง เขียนชื่อของทุกคนลงไปแล้วก็เอามาส่งครูเขียนแล้วมาส่งครู
ตั้งลงมาแล้วก็
วัดไม่ได้ครับเดินผ่านไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวครูให้เวลาลองทำสัก20 นาที
ใช้อันนี้ก่อนใช้อันนี้ก่อน
อ่ะ ลองปรึกษากันในกลุ่มนะครับว่าเราจะเดินแบบไหน
ครูเต็มตาหนูเต็มเต็มเลย
ไม่ครับใบหนึ่งอ่ะเขียนชื่อทุกคนลงไปอีกใบหนึ่งไม่ต้องเขียนก็ได้ให้ลองเขียน นึกออกไหม ช่วยกัน4คนเนี้ย
ไม่ต้องเขียนเด็กหญิงไม่ต้อง
ลองดูครับลองทำดูครับ ลองทำได้เลยนะครับนักเรียน
เขียนกันสิตัวแทนในกลุ่มเขียนให้
ครับ
เอาเขียนชื่อครู เขียนชื่อเด็ก
ตัวแทนก็ได้หรือคนในกลุ่มเขียนก็แล้วแต่แบ่งหน้าที่กัน นะครับ คือให้นักเรียนลองทำดู
เขียนไปเอาไป
มีอะไรสงสัยไหมถามครูได้
ของไอ้นี่มันสำรอง
อันนี้มันจะมีตัวจริงที่ต้องส่งครูอันนึงและอีกอันนึงลองเขียนนึกออกไหมลูก
ไหนอันนี้ส่ง
อันนี้ตัวจริงป่ะ ตัวจริงอยู่ไหนอ่ะตัวจริงต้องเขียนชื่อทุกคนลงไปนะ โอเคป่ะ
สำรองอันนี้ยังไม่ได้เขียน อันนี้สำรองเขียนชื่อตัวเองอันนี้แล้วก็เอามาให้ฉันนะเขียนนี่ไม่ได้ส่ง
เออ ลองดูลองดู เขียนได้หมดค่ะ ต้องชื่อด้วยเด็กหญิงเด็กชายแล้วก็นามชื่อนามสกุล เข้าใจนะลงมือทำได้เลยนะลูกลงมือทำได้เลย
เองเนี่ยแต่มันไม่ได้เขียนกลุ่มแล้วเห็นชื่อตัวเองไง
ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับไอ้ลูกศรเนี่ยแผ่นเนี้ยนักเรียนครับแผ่นนี้มันจะมี
ขึ้นลง
ฟังแป๊บนึงเนี่ยครับมันจะมี ขึ้นลงถอยหลัง อย่าลืมนะขึ้นลงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับนะ
ไม่รู้ค่ะ ครูเขียนชื่อกลุ่ม
ไม่ต้องเขียนชื่อกลุ่มวะเขียนได้เลยอยากตั้งชื่อกลุ่มอะไรเขียนได้เลย
ตั้งผีเสื้อ
ตั้งชื่อกลุ่มเขียนไปเลยนะครับจัดการได้เลยนะครับ
อันนี้แล้วก็อย่างนี้
นะลองดูได้เลยเอา
เขียนแมวเป็นอัน
ให้เวลา 20 นาทีนะ
เดียวนะ
ลองดูลองเดินดูนะครับลองเดินดู
เสร็จแล้วส่งมาให้ฉันเสร็จแล้วมาให้ฉัน
เอาที่ถูกลบแก้ใหม่ได้หมดเวลาได้ตลอดเวลานะครับลบแก้ใหม่ได้
มันเขียนว่ากลุ่มแมว
เอาเขียนได้เลยเขียนได้เลยจ้า มีอะไรสงสัยอะไรสอบถามได้เลยนะครับ
สี่คนเขียนเลขที่ยังไง
นะให้เวลาเขียนเยอะนะ ลองเขียนชื่อตัวเองให้เสร็จแล้วก็ลองเดินดู ลองทำดูนะครับ
ที่สองนี้
ลองทำดูนะ ทำได้ไหม
เอ๊ะ
เล่นเขียนด้วยลูก
เขียนชื่อ
สลับไม่ครับสองใบไม่จำเป็นต้องเขียนทั้งหมดเขียนแค่ใบเดียวที่จะส่งครูอีกใบนึงไม่ต้องเขียนก็ได้
ครูใบนี้ใครต้องเขียนเขียนใบเดียวนะครู
ไม่ต้องลบก็ได้เขียนแล้วเขียนเลยไม่เป็นไรแต่คือต้องส่งครูหนึ่งแผ่น
ทำไมอีกเลขทำไมอีกอันนึงมันแค่
ร่วมมือกันได้ลูกร่วมมือกันได้
ครับ
ครับ เขียนชื่อกลุ่มอะไรก็ได้ตามชอบเลยเสร็จเขียนเข้าไปเลยชอบ
เขียนอะไร
นี่ไงชื่อกลุ่มนี่ไงเนี่ยเขียนไปเลยชื่อกลุ่ม
เขียนชื่อเสร็จยัง
ช่วยกันช่วยกันทีนี้ชื่ออะไรก็ได้ลูกชื่ออะไรก็ได้
โอ๊ย
ใครสงสัยอะไร สอบถามได้นะลูก
ให้เยอะนะเอาแมวเอาให้มันแบบกลางๆนะชื่ออะไรก็ได้
จัดการเลยนะครับ
แต่อย่าเอาโอ้ยกลุ่มสิงโตแล้วสิงโตแล้วไงด้วย
เอาช่วยกันคิดไม่ใช่มาทะเลาะกันในกลุ่มนะครับ
อันนี้
จะเอาไหนตัวจริงเอาตัวจริง
อันนี้ตัวจริงอันนี้ตัวจริง
อ๋อ
อันนี้สำรองเฉย
ใจเย็นครับลูกใจเย็นมีปัญหาอะไรไม่ต้องทะเลาะกันบอกครูเดี๋ยวครูช่วย
อันนี้เขียนได้
จะเอาไหนตัวจริงก็เอามาแผ่นหนึ่ง
เอานี้ตัวจริง
ครับ
เขียนอันนี้เขียนแค่อันเดียวอันนี้ตัวจริง
เขียนให้ต้องส่งครูอันเดียวพอนะครับเขียนต้องส่งครูอันเดียวส่วนอีกอันหนึ่งอ่ะ ส่วนอีกอันหนึ่งครูจะให้นักเรียน ทดลองเดินนะครับทดลองเดินทดลองเขียนแล้วเดินนะครับ
เอา ผู้ชายนิดนึง ของผู้ชายแบบ
ตกลงกันให้ดีลูกใจเย็นตกลงกันดีๆไม่ต้องทะเลาะกันเอาแค่ใบเดียวที่ต้องส่ง
เดียว เขียนแล้ว
ส่วนอีกใบหนึ่งลองเขียนดู อีกใบลองเขียนดูเท่านั้นนะครับ
อะไร ดาวไหม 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 ชื่อเธอ ไม่ห้ามเล่นไม่ให้ชื่อดาว
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
โอ้ยถ้าเขียนไม่พอ ถ้าเขียนไม่พอ
ไม่พอก็เขียนข้างล่างต่อ แล้วก็ต่อไปเลยลูก ตัวเลขนะ เขียนชื่อกลุ่มเลยอยากให้ชื่อกลุ่มชื่ออะไร
ช่วยหน่อย
ช่วยกันลูกช่วยกันช่วยกัน
เขียนมาแล้ว นกเขียนคำว่านกไปเลยดาวนกแก้วเป็นนกเอามันออกหน่อยวงวงวอแหวนวอแหวน
ลองเขียนดูลูกมีเวลาจำกัดนะครับ
ฉันเขียน
มีเวลาจำกัดนะ
ไม่เอาไม่ชอบชื่อกลุ่ม
เอาชื่อกลุ่มเสร็จแล้วก็ลองเดินเลยนะลองเดินเรามีตารางให้เดินนะครับ
เออหนวดยาวอ่ะ คนหนวดยาว
อะไรเขาใส่อะไรกัน
ไม่รู้จักสวสีไม่เป็นแปลกๆสว
เออเอาให้ถึงนะลองเดินดู ถึงแล้วอ่ะถึงแล้วใจเย็นลองดูถูกไหมลองดูก่อนถูกไหม นะครับ ชื่อกลุ่มอะไรก็ลองเขียนดูชอบกลุ่มไหน
กระต่ายคน
นะตอนนี้เหลือประมาณ15 นาทีแล้วนะครู15 นาที ลองเดินดูนะครับลองเดินดู
เสร็จแล้วกระต่ายฉันไม่ค่อยทำเองนะเนี่ยเป็นคนไม่มีฉันก็ทำเอง
เลยลูกลองดูนะ
อ้าวตั้งจุย